สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า มาพ้อพี่พ้อน้องมือโศกมือหมานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอให้พี่น้องสุขโศกมันหมานสุขผู้สุขคน ให้ร่ำรวยสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับการประกวดมิส มิสสาวน้อยบ่สาวน้อยลอยกระทงเมื่อคืนม่วนบ่พี่น้องได้เบิ่งบ่ ดีใจกับผู้เพิ่นได้รับตำแหน่งเนาะคือน้องตาตาเพิ่นได้รับ ตำแหน่ง นางนพมาศสาวน้อยบ่ มิสสาวน้อยบ่ จักไผเป็นไผพี่น้องแต่งโตขึ้นแล้วจำบ่ได้จักคน อันนี้อันนี้ก็คือ เพิ่นประกวดกระทง อันนี้คือฝีมือแม่อสมล้วนๆนะจ๊ะ ฝีมือแม่อสมสุดยอดอีหลีพี่น้อง เราเก่งในด้านงานฝีมือเนาะแม่อสม เอ่อพวกเราเฮาสิพ้อกันอีกทีหนึ่งสิบเก้ายี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ พบกับมหกรรมลำซิ่ง มหกรรมลำซิ่งพี่น้องสิได้พบพ้อ หมอลำซิ่งหลายๆคู่หลายๆผู้หลายๆคน ว่าแม่นทั่วภาคอีสานพู้นล่ะพี่น้อง ศรีจันทร์บัวผันศรีจันทร์ก็มาเด้พี่น้อง ไผอีกล่ะ เด่นชัยวงศ์สามารถบ่ แม่หนุ่ยก็บ่ถนัดดอกพี่น้องติดตามเอาก็แล้วกัน เพราะว่าหลายคนเหลือเกินแม่หนุ่ยก็บ่ถนัดหมอลำซิ่งเนาะจักเพิ่นเป็นไผเป็นไผแหน่ แต่ที่แน่ๆแม่หนุ่ยก็รู้จักแต่ศรีจันทร์กับบัวผัน นี่ก็ ผู้ใดอีกก็เด่นชัยวงศ์สามารถบ่ เดี๋ยวก็ว่าเออนุชานงนุ่นก็สิมาอีกบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วก็พี่น้องก็เข้าไป เบิ่งรายละเอียดได้ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเพิ่นว่า แม่งสระน้ำน้องลำเพลิน เพิ่นเอามาเฮ็ดสระน้ำเมื่อคืนสระน้ำจำลอง สระใหม่เพิ่นซ้ำซ้อบอกว่า เอาออกมาใหม่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยมาเพื่องานโดยนี้เพื่องานเมื่อคืนโดยเฉพาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับงานเมื่อคืนผ่านพ้นไปด้วยดี บรรยากาศตื่นขึ้นมาเช้านี้ก็สิเงียบเหงาจักหน่อย โดมนี่สิคึกคืนแต่มื้อใดมีงานนี่พี่น้อง มื้อใดบ่มีงานก็มิดซีรีล่ะ เมื่อคืนก็ขอบขอบคุณพระเอกต้น วิมลชัยเนาะ เพิ่นมาเลี้ยงเคฟจนว่าตลอดงานเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเคฟมาเลี้ยง แล้วก็ขนของขึ้นรถขนอุปกรณ์ขึ้นรถแล้ว ขอให้เพิ่นมันมานเด้อพระเอกต้นมื้อนี้ ก็ให้พี่ให้น้องมันมานนำกันสู่ผู้สู่คนล่ะจ้ะ ผู้ใดมีตัวดีก็บอกแหน่เด้อพี่น้อง อย่าอักเอาผู้เดียวเด้อ แบ่งปันกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตอนบ่ายๆพ่อแหลมยายจืนกะสิไปไลฟ์สดกลุ่มปิดของอ่าท็อปไลน์เนาะพี่น้องเนาะอยู่สตูทางขอนแก่นพุ่นละ อากาศก็สิเริ่มสีเย็นๆแล้วพี่น้อง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าสิเป็นสีหนาวๆจักหน่อย แต่ว่าหนุ่ยว่ากำลังดีล่ะ อากาศส่ำนี้กำลังดีเนาะพี่น้อง แนมไปหม้องใดก็สีเหลืองเต็มไปเบิดตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่ในฤดูกาลเก็บช่วงเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็สิเอารถเกี่ยวล่ะพี่น้อง ถ้าเอามือมันบ่ทันดอกเพิ่นว่า เกี่ยวมือพู้น ทางพู้นเพิ่นก็สงสัยมาเก็บข้าวเหี่ย เก็บตกข้าวจากรถเกี่ยวเนาะจ้ะ เอ้า หมู่นี้คือ อั่น เขียวอยู่หมู่เขาเหลืองเบิดแล้ว ท้องฟ้าหนาพี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็ว่าฝนตกเนาะ ฝนจั่งใดมาตกใส่ยามคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เหลืองเต็มไปเบิดแล้วพี่น้อง ของบอสนี่ก็สิน่าจะไลฟ์สดสิบเก้ายี่สิบแล้ว ค่อยสิเกี่ยวเนาะจ้ะ แนมไปไสก็เหลืองไปเบิดเลย เป็นทุ่งสีทองเลยตอนนี้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อากาศมันสิเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่งข้าวบอสคืบหน้าฮอดไสแล้วเหลืองฮอดไสแล้วจ้ะ นี่ มันยังบ่ทันแก่ดีเด้พี่น้อง มันก็ยัง อั่น มีเม็ดเขียวอยู่ ข้าวมันแก่น้ำบ่ ส่วนที่พ่อเราก็บ่ทันตื่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่หนุ่ยก็เลย มาเก็บบรรยากาศอากาศตอนเช้าๆมาให้พี่น้องเบิ่ง แปลงผุ่นที่เพิ่นเอามือเอาคนเกี่ยวนั่นเพิ่นก็เกี่ยวมือเดียว หรือสองมือเพิ่นก็เอารถมานำมื้อวานยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง เพิ่นแล้วแล้ว ข้าวมันบ่อั่นแก่บ่พร้อมกัน แต่ว่าถ้าเราเกี่ยวมือนี่พอดีเลย เพราะว่าเราได้ตากเนาะ ถ้าเกี่ยวมือนี่ ถ้ารถเกี่ยวนี่ยังดอกแม่หนุ่ยว่า ถ้ารถเกี่ยวนี่น่าจะพอดีล่ะคือไลฟ์สดแล้วล่ะพี่น้องนี่ น่าเรียกตนบอดแม่หนุ่ยมื้อคืนนี่ หมูอั่นกระทะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะสามสิบชุด พอไลฟ์สดแล้ว หมูกระทะจักไปไสเบิด บอสแม่หนุ่ยบ่ได้กินพอคำ เพราะว่าหมูกระทะข่อยไปไสเบิดเพิ่นว่า ตาเลียดตนสาด <laughs> ก็ขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นสนับสนุนด้วยดีตลอดมาเนาะขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อศิลปินสิอยู่ได้ก็ญ้อนความรักความเมตตาจากพี่จากน้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้ก็หากินลำบากก็รู้อยู่ต่างคนต่างเดือดร้อน แต่พี่น้องก็ยังเมตตาให้ความรักความเมตตาทีมงานสาวน้อยเฮาด้วยดีตลอดมาเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ขอเพิ่นมั่นหมานเด้อพี่น้องเด้อหมานสุผู้สุคนล่ะ ผู้ใดที่เขามาชมช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้ขอให้เพิ่นถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุนำกันใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้ว แต่ว่าแม่นุ่ยได้กินแล้วเด้เทิงของการใช้เอามาฝากแหน่แม่ยายจวนแม่อสมคุณแม่ของแม่อสมเพิ่นก็ให้มาสิหนึ่งมื้อนี้ล่ะของของแม่ยายจวนให้มาน่ะเพราะว่าแม่นุ่ยแซ่เมื่อคืนเนี่ย เม็ดงามงามขอบคุณคุณแม่จวนนะคะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สิสะก่อนให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคโชคมันมานสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ